เดี๋ยวให้เร็วอ่ะพี่โอถอดพี่โอก่อน
ผมเสร็จแล้ว
อ่ะรู้สาเหตุแล้วครับ ที่ทำให้อ่าเจ้าบักนาวยกดำยากลงดำยากครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสาเหตุกัน
หัว
สาเหตุเกิดจากอะไรจาน
สายขาดครับ
สายขาด
ใครทำครับ นิ่มครับ
โอเคครับ
โอ้นี่แหละโอ้นี่แหละทำ
ใช่ไหม
แกไปเอาสายนี่ไปบอก
ต้องวัดดิโอ้
รถ เอาตัวยาวไปก่อน
เดี๋ยวซื้อมายาวสั้นนี่
เออ
แต่ถ้าเขาว่าซื้อประมาณสามเมตรห้าสิบอ่ะ
ไม่รู้มีแต่ละเม็ดมาแล้วในวัดอันนี้ได้
ฮะ เออวัดเอา
เขาว่าอันนี้มันสั้นนะถ้าที่แรกที่เขาใส่วางปั๊มเขาว่าตัวเนี้ยใส่ทางที่เดิมมันสั้น
อืม
แต่เห็นในอันว่าต้องซื้อประมาณสามเมตรห้าสิบ
ถ้าสายไม่ได้สิว่าโค้งโค้งข้างหน้าเลย
สามเมตรห้าสิบ เออให้มันโค้งหน่อยเออ
เออโค้งข้าง
เออ
โค้งข้างหน้าเลย
หน้าออกไปนู่นเลย
เอาสามเมตร
พอโค้งปุ๊บมันจะได้เล่นโค้ง
ใช่
มันได้องศามัน
ยาวๆมันเล่นตัวได้
อันนี้สามเมตร
พอดี
โอเคครับ
ห้าสิบ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ
ขาดตรงนี้เองนี่
เอ้บอกให้บอก
ไหนขาดตรงไหน
นี่ ไอ้ตรงสปริงดึงสลิงขาด
โอ้ยดึงจนขาดเลยครับ จาน
ยิงยิงยกหัว
จานโอ้นี่แหละสาเหตุที่ทำให้ฝืดครับ
อ่ะยกเลย
ขาดเรียบร้อยขาดปุ๊ด ขาดจุดปุ๊ด
ไม่ขึ้นนะพี่
เองบอกตามแต่ก็ด่านซ้าย
อืม
โชคดีครับอ่าโชคดีที่จานโอดึงขาดนะ ถ้ามิ้มล้อเหล็กดึงขาดนี่
ผมก็จะได้ของใหม่ไง
แล้ว เฮลซีสลอฮิงอะไร
อาจต้อง ชดใช้ให้จานโอนะ
ไอ้อะไรพี่ มันไม่มี มันมีแต่ตังค์
หัวดิเดี๋ยว
เอาให้ใครอีกแล้ว
ไอ้เรายกหัวหน่อย
เร็ว เฮ้ยยกไม่ได้
เดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเฮงเดี๋ยว
เดี๋ยวของตก
โอ้จานโอแรงดีมากเลยดึงจนขาดเลยครับ
เอ๊ะ มิมเอาแจมา
เจอะไรไม่มี
เอ๊ะอย่าเล่น
เย่ เย่อะไรเล่นอะไร
คนจะกลับบ้านคนจะไปบ้าน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่รู้
เดี๋ยวเยอะเลยเนี่ยเจ็บ
อีเล่นเออมาเร็ว
ไม่
เอ๊ะสายวิ่งผ่านไปนี่
ไอคนไม่รู้จะ ไม่รู้ว่าเล่นนี่เอ้า เลนก็ติดตัวนี่
อ่า เอาแจมา
ไม่ไม่มีไม่รู้ไม่ได้เอา
ไม่ได้อยู่ผมอาจารย์บอกให้พี่มีมาแล้ว
โอ้แน่
เป็นไรจานชายเป็นไรอีกแล้ว
จริง เฮ้ยไม่ต้องใส่แผ่นผีเนาะ
นี่เขาเอาแผ่นอะไรไป
เอกเอกเอกไหม เอายกดึงแล้วยก เอายก
โอ้ยเทอร์โบลูกบักเอฟเลยครับ
ทำไมจะไม่เลยเนาะ
เออ ปอดลุง สนใจไหม หอยใหญ่ๆนี่นะ
เอากุญแจรถมา
ไม่มีไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
อ้าวเปลี่ยนไหมดิ
เปลี่ยนเลย
คนไม่รู้เรื่อง
เมื่อวาน
ใครเอาของแกไปคืนแกไป
จานโอให้พี่มีไปแล้วเนาะ
ตอนไหน
ทำเนียนทำเนียน
ฮะให้ตอนไหน ให้อะไร
ใจรถพี่ชาย
เดี๋ยวเอามาเร็วๆอีคนจะไปบ้าน
ไม่มี ก็จริงๆไม่มีจริงเลย
มันไปบ้านแล้วเดี๋ยวไปหารถไถไถนาอีก
ไม่มีไม่มีไม่มีกุญแจ ถามเสียเอก
โน่ จานโอให้พี่ไปแล้วเนาะ
ให้ตอนไหน
จานรถมอเตอร์ไซค์ไหม
มีแต่คนไม่รู้เลย งั้นผมรู้ก็ได้ไปนู่นแล้ว
เย้ผมวางไว้ตรงนั้นพี่โอ๋เนี่ย
เต็มได้เหม็นราโอ้ยกุญแจเออแต่นะ ไม่รู้เรื่องหรอก
ไอ้อ้วน
อะไร
ทำให้กูโดนด่า
อะไรยังมาดึงกางเกง
ทำไม
เกี่ยวอะไรด้วย
เจรถมา นี่
แต่เรา
นี่นี่
ว่าจับโดนโทรศัพท์มาดึงกางเกงกัน
นี่ เร็ว
พี่เอกเอามายัดใส่กระเป๋าผม
เย้เขาจะเอายัดใส่กระเป๋าอะไร
อู้ เรา หอยใหญ่ ปอด มีหน้าละแรง
ที่ไหนเอา
ถ้าแรงนี้แตะไม่ได้เลยครับ
เนี่ยเหมือนผมมันมีมอเตอร์ไซค์
กินไม่เก่งจะร้องไห้
เป็นไงลุง มักบ่
ไอ้แต้มอยู่ในห้อง
เอาเอาลงก่อน
บ่
มันเป็นแบบไรล่ะ
มาเนี่ยเอาเอาหัวลงก่อน
มันคือใหญ่ครับเตะ
โอ้ยอันนี้มัน
ให้แม่มาส่ง
ส่งอันนี้ไปแล้วก็ดึงข้างล่าง
ใหญ่กว่า หอยเชอรี่อีกเด้
อย่าเพิ่งยก
นี่เป็นไอ้นี่ก่อนนะ
ปฏิโท ปฏิถัง
เรามีมีดไหม
อันนี้มันหอยสร้างบนนี้เนี่ย
ปอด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  หอยสั่งบ่
ไอ้ยัง
อยู่นี่อยู่
เห็นยังเห็นกุญแจยัง
ว้า
โอ้ก็มัด มิมมิมมั่วจริงๆเลยพี่ชายนี่
อันนี้ขนาดถังลมเนี่ยยังจะว่านั่นนะผมไม่เว้นนะเรามายืนอยู่กับท่อดูสิ
บุบเลยบ่
เอ็กเอ็กกันซิ
ไปเอาไอ้นั่นมาก่อนไป
ตีหอยดิ
เอาอะไร
เอาสายรัดเอาไหม
เอ๊ะ เอาอะไร
มันเดินมั่วกุญแจกุญแจรู้อยู่กับใครโอ้
บาสายลม
ใช่นี่รู้เรื่องเลย
ได้ไหม
รู้เรื่องรู้ราวเลย
ไอ้ เปิดหน้าเลยดิ เร็ว
ไอ้ที่เรียกเมื่อวาน
อ่าแซกผมเซอร์นี่สนใจไหมเนาะนี่แซกผมเซอร์นี่
เมื่อวานมันไม่ได้รัดไงพี่มิม เมื่อวานช่างเขายังไม่รัดไอ้นี่ไงสายตัวนี้
ใช่ไหม
อืมแล้วตอนเย็นตอนผู้มามันกำลังรัดสายพอดีเลย
อ๋อเฮ้ย
อันนี้ก็เลยดึงไปดึงมาเลยขาดเลย
ใช่
มันแน่นเกิน
รวมใกล้หม้อน้ำร้อนเนี่ย
ไม่มันมัน มันขาดด้วยแหละมันจะขาดมันเลยฝืด เรื่องของเรื่องอ่ะ
เฮ้ยวัยรุ่นมา ระวังระวัง
เอ๊จัดให้แซกผมเซอร์สักอ่าหนึ่งหอยมั้งเนาะ เอาลงเลยป่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาสาย
เขาติดตั้งเทอร์โบนี่เท่าไหร่นะสามหมื่นถึงไหม ไม่ถึงฮะ เท่าไหร่นะ
แปด
ฮะ
พันแปด
เย่พันแปด
ค่าติดตั้งนะ
ค่าติดตั้งนะ
อ๋อค่าติดตั้งพันแปด
เชื่อผมเหรอที่ไหนมีพันแปด
เรียกโทรศัพท์
จานโอคุยอะไรมาผมก็เชื่อหมดนั่นแหละ ก็วิจารณ์กันต่างๆนานาครับว่าตรงนั้นฝืดตรงนี้ฝืดบ้างสุดท้ายก็เป็นที่สาย สายจะขาดครับ มันก็เลยฝืด
ใครจะไปรู้เนาะสายอยู่ในปลอก
เออปอกอยู่ในสาย เอ
เออ
ลุงอ่านเสื้อผ้าลุงบ่หนู
ได้
ไม่ใช่สระจังอะไร
ไหน
น็อตอ่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะน้ำมันข้างล่างนะ
ไม่ข้างบนนั่นน่ะ นะ
ที่มาใส่มาว่ะ
ที่ตะเข็บมันอ่ะ
ใช่ใช่เลย
หมดเราเลย
ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ยังไม่ได้เช็คด้วยนะ
น็อตมันหลวมมั้ง
เออน้ำมันมันเยิ้มอ่ะ
เออเออเออ
เนาะ
น็อตน็อตมันหลวม
น็อตรวมป่ะครับ
มันน่าจะหลวมนะ
ไม่งั้นไม่เยิ้มอย่างนั้นหรอกเนาะ
ตอนนี้เนาะ
อะไร
ตรงตำแหน่ง
ให้ใคร
ยังไม่ได้เช็คเลยว่า
มันจะมาตอนนี้นี่
อ๋อ
ที่มาใส่มามาแล้ว
ไม่ได้ขันน็อตครับ
อ๋อไม่ให้มันมาไง
น่าจะน็อตหลวม
เออ
น็อตอ่าน็อต
แล้วต้องกลับ
น็อตอ่า
เอ็งเบียร์ มันนึกว่าจะไอ้คนจะไปเอารถมามั้ง
น็อตเฟืองท้ายครับ
ไม่ได้ให้ไปเอารถว่าไอ้คนมันจะมาเย็นนี้
อ๋อจานชูไปไหน จานไปไหนครับ ไปไหน
ไปซักเสื้อผ้า
ไปด้วยได้ไหม
มามา มา เฮ้ยหัวหัว
โอ้ ยตกใจหมด
ไม่ต้องรีบเด้อ
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบหรือไม่ต้องรีบ จานชูไปซักเสื้อผ้าครับ
มันมีข้าวเจอกัน อู้สีถลอกแล้ว
เราดึงออกไหมเรา
ไปแล้วจานชู กลับบ้าน
โอ้สายมุด
พี่เราไม่กลับบ้านชู
อืม
ไปสลิมอ่ะ
ไปซักผ้าในใจใช่ไหม
พรุ่งนี้เช้ามาใหม่
แต่ไปหาลูก
หาลูกหาเมีย
อ้าวว้าวไป
จบไปมัน
อ้าวไป เดี๋ยวกี่เมตรวะเนี่ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวตลับเมตรอยู่ไหนวะ
อันตราย
ฮัลโหลอืม ตลับเมตรไม่มีนี่หว่า
โอ้เทอร์โบ
เปิดตำแหน่งยัง
สะออนเทอร์โบเขาเด้อ
หาซื้อสายวะ
ดูตรงๆ
ยืมตังค์หน่อยวะ
ไม่ไอ้นั่นอยู่ไหนล่ะ
โอ้
อะไร
อ๋ออันนี้บอที่ทำให้มีเสียงนี่ใช่ไหม ฟิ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 นี่นะ
นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่
ใช่
นี่ไงรูเนี่ย
เสียงพัดลมดิ
ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
มันอยู่กับโครงหลังดิพี่ที่มีเสียงเออ
นี่ แล้วนั่นคืออะไร
อันนี้มันเป็นอันนั้น ตัววัดเกตตัวแบบบูทเกินอะไรเงี้ยมันจะตัด
อ๋อ
นี่
แล้วแกเอาเบ็ดแกทิ่มขึ้นสูง
กลวยอยู่นี่แหละกลวย
บอ
เกินไปงั้นเลยนะ
กลวยอยู่ตัวนี้เลย
มันได้ไปดูดิ
กรวยอยู่ข้างหลังนี่บอ ฟิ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 นี่นะเจ้า
อันนี้มันอยู่กับโครงนี่
เอามันนี่เห็นไหม
นี่อยู่ตัวนี้ไหม
ใช่อยู่กับโครง
อืม
ถอดมาสี่ตัวเห็นเลย
วันนี้เขาทุบบ่
มันมันกี่ใบพัด
เอาแล้ว
มันสิบเจ็ดปะ
วัดยังไงกี่เมตรอ่ะ
ได้ไหม
ก็วัดตลับเม็ดมาเนาะ
ไม่มี
ส่งได้ยัง
กินเอาไปแล้วเด็กตลับเมตรอ่ะ
กะเลยพี่เนี่ยเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งอะ กะเลย
ซื้อมาสามเมตรห้าสิบอ่ะ
พี่กะเนี่ย
ก็บอกแกว่า
โทรบอกเลย
นู่นเขาโทรมาแล้วนู่น นู่น โอ้ยเหลาไว้คือเรา
เอาหัวลงก่อนมา
เอาเอาโทรศัพท์ก่อน
หัวไม่ได้ไปไหนเลยอยู่นี่เลยอู้แบตใหม่ด้วยครับ
โอ้ขับได้ไหมทุกอย่างเลย
เอ็กซ์ลูก
แน่นอนมากเลย
เยอะ เอากะดูกี่เม็ดเอาเรา
อ่ะ ทางสวยๆตามสวนมันตกเต็มถังเลยเนาะ
เนาะ
ไม่ไม่มีเลยเนี่ย มีนิดเดียวเองแค่นี้เอง
อืม <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
หืม
อีกเยอะ
นี่
ใครโทรมาพี่พุทธโทรมา
เท่าไหร่เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณสองหมื่นอะไรหมื่น
สองหมื่น
เอาโบลูกเท่าไหร่
เบอร์โบน่าจะ
ครับครับ ฮะ
ลูก
เกือบหมื่นแล้วโบ
อืม
ไม่รู้ตลับเมตรไม่มีอีกอ่ะ
เห็นเพื่อนก็ซื้อมาวันละเท่าไหร่
ที่วัดเอาวะ
ไม่มีไม่มีที่วัดแล้ว
สามเมตรห้าสิบ
มันมีกี่เม็ดบ้างอะพี่
ได้
อันนี้มันกี่เม็ดเรากะไม่ถูกเราไม่มีที่วัด
นู่นพันหนึ่ง
ของมันนมันหมดประมาณ
ลองมันมีฮะ
สองหมื่นกว่า
มันมีห้าเม็ดอะลองเหลียบไปดิ
เกือบสี่เมตรมั้งนี่
นี่ว่าว่าใดเลยว่าศอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เอ็กซ์มันวัดก่อน
วัดศอกเออ
หนึ่ง สอง สาม มันห้าเม็ด
ประมาณสี่เมตรกว่า
สี่เม็ดมันมีสี่สี่เม็ดห้าสิบไหมพี่วุฒิ
หรอพี่
หรือมีห้าเม็ดเลย มันมีห้าเม็ดเลยบ่
ว่า
ไม่รู้มันสี่เม็ดกว่าเอง
ฮะ
เมื่อกี้ลองวัดกะดูว่าสี่เมตรกว่า
ไม่อยู่
ห้าเมตรมันก็วนมาข้างหน้าไปแล้วมั้ง
ยาวเกิน อืม
อ๋ออยู่อยู่อยู่
เองจับกระบะดิกระบะยาวเท่าไหร่วะกระบะรถใครสามเมตรห้าเท่าไหร่เนี่ย <laughs> วัดไม่ถูกเลยแต่ไม่มีที่วัด
กระบะเสียคิดอะสี่เมตร
บ้านพี่ติ้นบ้านพี่ติ้นนะ
เอาแล้ว
มานะ
โอเควัดเดี๋ยวแป๊บนึง
เออเออโอเคโอเค
ถือไปวัดกับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ครับครับครับ
อาจารย์สนมาแล้วครับ ชิโบชิเบะ
ไหนตรงไหน
ตลับเม็ดนะ
ไหน
นึกว่าจะหาเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึง วัดก่อน
<laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ
ไปเอาตังค์บ้านเท่าแก่เด้ออยู่จากบ้านเท่าแก่